ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูน้ำหมักเปลือกสับปะรดนะครับ ที่หมักไว้นะครับ ถัง นี่ครับถังหนึ่ง อยู่ทางพุ้นอีกสามถังครับ สามถัง น้ำหมักเปลือกสับปะรดนะครับ จะเอาไปรดต้นองุ่นเด้อครับเด้อ นี่น้ำหมัก เดี๋ยวจะบอก น้ำหมักจะมีกลิ่นหอมมากเลยครับ นี่ นี่น้ำหมัก หอม จะเอาไปรดต้นองุ่นนะครับ นี่ ตักเอาส่ำนี่แหละครับ จะไปรดองุ่นนะครับ น้ำหมัก นี่ครับ เสร็จแล้วเราก็เอาไป นี่ ส่ำนี่แหละครับ ตักเสร็จแล้ว หอมมากเลยครับ หมักเปลือกสับปะรดใส่กับกากน้ำตาลเด้อครับเด้อ นี่ เสร็จแล้วเอาน้ำใส่ครับ ขันไปใส่แล้วนี่ ขัน ขัน ขันไปไหน นี่ถังหนึ่งครับ นี่ถังหนึ่ง อันนี้ก็ถังหนึ่งครับ หมักอยู่ นี่ครับถังหมัก น้ำหมักเปลือกสับปะรดครับ นี่ ถังนี้คือแห้ง มีน้ำบ่นี่ น้ำหมักเปลือกสับปะรดหอมมากเลยครับ ตักน้ำใส่ครับ บัวนี่เต็มเลยครับ เอาเต็มเลย บ่ต้องรดดุ บ่ต้องหดดุครับ เอาเต็มฝักบัวเลยครับ เต็มบัวเลย นี่ครับ เรียบร้อย เต็มแล้ว เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้ว จะทำการไปรดนะครับ ไปครับ ไปรดต้นองุ่นนะครับ ไป นี่ครับต้นองุ่น ต้นนี้หน้าบ้าน ปลูกไว้หน้าบ้าน หลายต้นอยู่ครับ นี่ครับ นี่ก็ปลูกใหม่ครับนี่ ปลูกเมื่อวันที่8เริ่ม ยอดเริ่มเดินแล้วครับ นี่ครับห่อก็หดแบบนี้เลยครับ นี่ครับหดเลย นะครับ นี่ ต้น นี้ จะเข้า4 เดือนแล้วครับ จะเข้า3 เดือนว่ามัน4 เดือน3 เดือนครับต้นนี้ นี่ครับ นี่จะงามแบบนี้แหละครับ นี่ ก็รดเลยครับรด นี่ครับรดทางนี้ รดแบบนี้เลยครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ น้ำเปลือกสับปะรด มาหมักใส่ครับ กากน้ำตาลครับ นี่ครับปลูกไว้ต้น ปลูกใหม่ครับกำลังเดินยอดกำลังเดินครับ ถ้ายอดเดินก็หากคือเดินครับ แต่ถ้าใส่แบบนี้เราก็จะเป็นแบบนี้แล้วครับ เอามาหด ให้ทั่วเลยครับ หดให้ทั่วนี่ครับ3 เดือน ตัวนี้ที่เลี้ยงว่าท่านจะตัดยอดนี่ เพราะว่าจะเลี้ยงเอา จะตัดตรงนี้นะครับตัดตรงนี้เพื่อที่จะเอาตรงนี้ไปเสียบตาครับ พอจะเลี้ยงอีกจักหน่อยให้ยาวมาอีกประมาณจัก50 เซน เพื่อที่จะให้ตรงนี้แก่จักหน่อยครับ ตรงนี้แก่จักหน่อย แล้วก็ตัดที่แล้วเอาไปเสียบยอดใหม่ครับตรงนี้เขาก็ให้มันแตกตรงนี้แล้วครับ แตกตรงนี้ออกแล้วก็เลี้ยงกิ่งครับอีกประมาณ สิ้นเดือนนี้น่าจะตัดได้แล้วครับเพราะว่า ตัวนี้ก็จะเอาไปเสียบยอดได้ครับเพราะเราเริ่มแก่แล้ว นี่แหละครับ ไม่ได้ปลูกยากครับปลูกง่ายๆ ได้กินแน่นอนครับ ผู้ลางคนว่าโอ้ปลูกยากมันบ่แม่นพืชปลูกยากครับปลูกง่ายๆนี่แหละครับเฮ็ดแบบง่ายๆก็จะได้กินครับ นี่แหละครับ ก็จะเป็นแบบนี้แหละครับเลี้ยง จะงามแบบนี้แหละครับ ตัวนี้ก็จะตัด แกงกิ่งก็ประมาณ สิ้นเดือนพฤศจิกาเด้อครับเด้อนี่จะตัดแต่งกิ่งใหม่ เพื่อจะเอาลูกครับ ต้นนี้ก็เริ่มใหญ่แล้วครับนี่ ยอดเดินแล้วนี่ เริ่มแล้วครับ ต้นนี้ก็จะเป็นเหมือนต้นนี้แหละครับนี่พันธุ์เดียวกัน S48 เด้อครับเด้อนี่ S48 เรียกว่ายอดใหญ่อวบครับเบิ่งยอด ใหญ่อวบครับ ยอดใหญ่อวบคักเลยนะครับยอดใหญ่ครับ งามสมบูรณ์ครับนี่ สมบูรณ์มากเลยครับ แต่เบิ่งหน่วยครับเบิ่งหน่วยที่จะได้กินแล้วใกล้แล้วครับ นี่ครับที่มันเป็นมามีจงไว้นะครับนี่ ใกล้แล้วครับใกล้จะสุกแล้วเดี๋ยวนกมาเริ่มมากินแล้วครับต้อง เดี๋ยวหาตะข่ายไอ้นั่นถุงมาใส่อะไรครับ พอเดี๋ยวนกกินหมดบ่ได้กินเลยนี่ นี่ครับ นี่ก็แม่น นี่ครับ ก็มีพอได้กินอยู่ครับพอยังบ่ได้ตัดกิ่ง รอตัดกิ่งก่อนครับก็จะได้กินได้ชิมครับ ครับประมาณเดือน สิ้นเดือนพฤศจิกาครับตัดแต่งกิ่งใหม่ครับรอบนี้ มาลุ้นกันว่าจะได้ เท่าไหร่นะครับเด้อ ทางพี่ก็มีครับ ก็พอมีได้กินอยู่ครับนี่ เพราะว่าบ่ได้ตัดแต่งกิ่งครับมันก็ออกมาเองครับนี่ บ่ได้ตัดแต่งกิ่งก็เลยปล่อยไว้ครับ นี่ครับ หน่วยใหญ่อยู่ครับ หอมหวานนะครับพันธุ์นี้ ใส่มะแขก หอมหวาน ปลูกในเมืองไทยก็เป็นจั่งซี้แหละครับบ่แม่นเมืองนอก ต้นนี้ก็เป็น ต้นตอที่เตรียมไว้ครับ บ่ทันได้เอาลง รอลงครับต้นตอเตรียมไว้ ต่อไป บ่ได้ซื้อครับเฮ็ดเองเลยครับต้นตอ ก็มีเองครับตอนนี้ก็เตรียมไว้แล้วครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ การเอา น้ำหมักเปลือกสับปะรดมารดต้นองุ่นนะครับ งามแท้แน่นอนครับ ไม่ต้องกลัวว่าบ่งามครับ นี่แหละครับ เป็นแบบนี้แหละครับ ใหญ่อวบ สมบูรณ์ครับ งาม ใช้น้ำหมักเปลือกสับปะรดนะครับ หมักกับ กากน้ำตาลนะครับเด้อ แล้วก็เอามารด นะครับ ส่วนที่เห็นนี่ก็เป็น เปลือกบักซีดาได้มาใหม่ครับ ก็เอามาลงไว้จั่งซี้แล้วครับหมักไว้จั่งซี้เลยปล่อยเลยครับ เสร็จแล้วก็เอาน้ำหมัก เปลือกสับปะรดมารดนะครับ เพื่อที่จะให้ย่อยสลายนะครับ เป็นปุ๋ยไปนะครับเป็นปุ๋ยต่อไป นะครับ ครับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย